รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ร่วมกับบริษัทร่วมมือร่วมใจจำกัดเสนอ เหรียญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้จะมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร หรือมีกันกี่ประเภท วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปหาคำตอบกันที่พิพิธภัณฑ์เหรียญที่เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ ตั้งอยู่ที่เกาะรัตนโกสินทร์และรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญไว้มากมาย ก็เพราะเรา I love History เงินตราคือวัตถุที่ใช้ในการแลกขายซื้อเปลี่ยน เป็นตัวแทนการวัดมูลค่าของสินค้าที่แลกเปลี่ยนกัน ก่อนที่จะมีเหรียญกษาปณ์ไทยและธนบัตรไทยที่ใช้เป็นเงินตราในปัจจุบันและผลิตออกมาใช้สอยกันอย่างทุกวันนี้นั้น ได้ผ่านวิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปทรง และวัสดุที่ใช้มาเป็นเวลายาวนานนับหลายร้อยปี โดยเริ่มจากการใช้เปลือกหอย อัญมณี แล้วจึงค่อยพัฒนามาเป็นโลหะ เริ่มจากช่วงที่อาณาจักรฟูนันก่อตัวขึ้นบริเวณทางใต้ของลุ่มแม่น้ำโขง ประมาณพุทธศตวรรษที่ 6 และล่มสลายลงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 จากการโจมตีของพวกเจนละ อาณาจักรฟูนันได้รับอารยธรรมด้านการปกครองโดยกษัตริย์ และการนับถือศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูจากอินเดีย เงินตราที่ใช้จะมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับกษัตริย์ การปกครองและศาสนา โดยมีลักษณะเป็นเหรียญเงินด้านหนึ่ง มีสัญลักษณ์พระอาทิตย์ครึ่งดวงเปล่งรัศมี อีกด้านหนึ่งเป็นรูปพระศรีวัตสะกลองบันเดาะที่พราหมณ์ใช้ในพิธีต่างๆ และมีเครื่องหมายสวัสดิกะ ซึ่งหมายถึงความโชคดี เมื่อมาถึงยุคอาณาจักรทวารวดี เริ่มมีความสำคัญขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 12 และล่มสลายลงในพุทธศตวรรษที่ 16 สันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางการปกครองอยู่บริเวณจังหวัดนครปฐม การปกครองยังคงอยู่ในระบบกษัตริย์ ประชาชนนับถือพุทธศาสนานิกายมหายาน เงินตราที่พบยังคงมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับกษัตริย์ อำนาจการปกครอง ความอุดมสมบูรณ์และศาสนา เช่น เหรียญเงินด้านหนึ่งเป็นรูปบูรณกลดหรือหม้อที่มีน้ำเต็ม ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ อีกด้านหนึ่งเป็นภาษาสันสกฤตโบราณอ่านว่าศรีทวาราวดี สวรปุญญะ แปลว่าบุญกุศลของพระราชาแห่งศรีทวารวดี ต่อมาประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 การค้าทางทะเลมีความสำคัญมากขึ้น ส่งผลให้เมืองที่อยู่บนคาบสมุทรมาลายู ได้แก่ ไชยาและนครศรีธรรมราชมีความสำคัญมากขึ้น จนในที่สุดดินแดนแถบนี้จนถึงเกาะสุมาตรา ได้รวมตัวกันเป็นอาณาจักรศรีวิชัย ที่มีระบบการปกครองในระบอบกษัตริย์ ประชาชนนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน และเนื่องจากมีความสามารถทางด้านการค้าขาย จึงมีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาติดต่อแลกเปลี่ยนสินค้ากันมาก หลักฐานการขุดพบสื่อกลางหรือเงินตราในอาณาจักรแห่งนี้มี2ประเภทคือ เงินดอกจัน ซึ่งมีลักษณะค่อนข้างกลมแบน ทำด้วยโลหะเงินและทองคำ ด้านหนึ่งเป็นตราสี่แฉก ส่วนอีกด้านหนึ่งมีอักษรสันสกฤตโบราณอ่านได้ว่าวระ ซึ่งแปลว่าประเสริฐ อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเงินนโม มีลักษณะค่อนข้างกลมแบน มีขนาดเล็ก ด้านหนึ่งมีอักษรสันสกฤตโบราณคล้ายอักษรนอหนู ส่วนอีกด้านหนึ่งมีรอยบากเป็นร่องตรงกลาง ทำจากแร่เงินผสมพลวง ซึ่งเป็นแร่ที่หาได้ง่ายทางภาคใต้ โดยเหตุที่ประชาชนในบริเวณนี้นับถือศาสนาพุทธ จึงได้ตั้งชื่อเงินตราที่มีอักษรนอหนูว่าเงินนโม ต่อมาในราวพุทธศตวรรษที่ 19 ราชอาณาจักรสุโขทัยถือกำเนิดขึ้น ได้ติดต่อค้าขายกับราชอาณาจักรในลุ่มเจ้าพระยาคือกรุงศรีอยุธยา ตลอดจนดำเนินการค้าทางทะเลกับจีน อินเดีย ยุโรป และกลุ่มชนทางตอนเหนือของไทย เช่น ล้านช้าง ยูนาน น่านเจ้า และไปไกลถึงเปอร์เซีย อาหรับโดยที่ราชอาณาจักรสุโขทัยได้ผลิตเงินตราขึ้นใช้ในระบบเศรษฐกิจคือเงินพดด้วง นอกจากนี้ยังใช้เบี้ยเป็นเงินปลีกสำหรับแลกเปลี่ยนสินค้าราคาต่ำอีกด้วย เงินพดด้วงนั้นสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่ก่อนสมัยสุโขทัยค่ะ และใช้ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา กรุงธนบุรี กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น รวมเป็นเวลากว่า 600 ปี โดยทำขึ้นจากแท่งเงินทุกปลายงอเข้าหากัน แล้วตอกประทับตราประจำแผ่นดินและตราประจำราชการลงไป โดยเหตุที่มีสันฐานกลมคล้ายตัวด้วง คนไทยจึงเรียกว่าเงินพดด้วง ในขณะที่ชาวต่างประเทศเรียกเงินชนิดนี้ว่าเงินลูกปืนหรือว่า bullet money เงินพดด้วงถือได้ว่าเป็นเงินที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนเงินตราตระกูลใดในโลก ในสมัยสุโขทัย เงินพดด้วงมักมีตราประทับไว้มากกว่า2ดวง และเป็นรูปสัตว์ชั้นสูง เช่น วัว กระต่าย หอยสัง และราชสีห์เป็นต้น เงินตราหลักที่ใช้ในสมัยอยุธยายังคงเป็นพดด้วงเช่นเดียวกับสมัยสุโขทัย เพียงแต่มีการปรับปรุงให้สวยงามและมีขนาดเล็กกระทัดรัดขึ้น ปลายขาสั้นและไม่ชิดกันเหมือนของสุโขทัย รวมทั้งมีการทำรอยบากให้เล็กลงและตื้นขึ้น และเริ่มมีรอยเมล็ดข้าวสารมาแทนที่ เงินพดด้วงในสมัยนี้มีตราประทับเพียง2ตรา โดยตราที่ประทับอยู่ด้านบนคือตราจักร ซึ่งเป็นตราประจำแผ่นดิน ส่วนด้านหน้าเป็นตราประจำราชการลักษณะต่างๆ เช่น ตราพุ่มข้าวบิณฑ์ ตราพระมหานครินทร์ ตราช่อดอกไม้ ตราช่ออุทุมพร ตราราชวัตร ตราช้าง และตราสังเป็นต้น นอกจากเงินพดด้วงที่มีมูลค่าสูงแล้ว ในสมัยนี้ยังมีการใช้เบี้ยอย่างกว้างขวางในสมัยกรุงธนบุรียังคงใช้เงินพดด้วงเหมือนกับสมัยอยุธยาค่ะ สันนิษฐานว่ามีการผลิตเงินพดด้วงขึ้นใช้เพียง2ชนิดคือ เงินพดด้วงตราตรีศูลและตราทวิวุฒิ ช่วงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 1-3 เงินตราหลักที่ใช้ยังคงเป็นเงินพดด้วง เพียงแต่มีการเปลี่ยนแปลงตราประจำรัชกาลที่ใช้ประทับเท่านั้น โดยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดให้มีการผลิตพดด้วง ประทับตราบัวอุณาโลม ซึ่งเป็นเครื่องหมายประจำรัชกาล และตราพระแสงจักร ซึ่งเป็นตราประจำแผ่นดิน มีขนาดและราคาต่างๆ เช่น ตำลึง บาท กึ่งบาท สลึง เฟื้อง รัชกาลที่ 2 ใช้ตราครุฑเป็นตราประจำรัชกาลตีบนเงินพดด้วง สืบเนื่องจากพระนามเดิมของพระองค์คือฉิม อันหมายถึงฉิมพลี ซึ่งเป็นวิมานของพญาครุฑ และรัชกาลที่ 3 ใช้ตราพระมหาปราสาทเป็นตราประจำรัชกาล มีความหมายมาจากพระนามเดิมของพระองค์คือทัพ ซึ่งหมายถึงที่ประทับของพระมหากษัตริย์ ก็คือปราสาทนั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วยังมีการเริ่มผลิตพดด้วง เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่น พดด้วงตราครุฑเสี้ยว ตราเฉลว ตราดอกไม้ และตราใบมะตูม เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการผลิตเงินพดด้วงที่ระลึกขึ้นอีกหลายครั้ง เงินพดด้วงดังกล่าวมีอยู่หลายตราด้วยกัน เช่น ครุฑเสี้ยวตราหัวลูกศรเป็นต้น ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 กับรายการ I love History กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ I love History นะคะ ที่จะมาตอบคำถามที่ว่าแล้วเราเปลี่ยนมาใช้เหรียญกษาปณ์กันตั้งแต่เมื่อไหร่ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 มีการใช้หอยเบี้ยและพดด้วงในการชำระเงิน การค้าระหว่างไทยกับต่างประเทศ มีการใช้เบี้ยทองแดงในต่างประเทศ จึงมีพระราชดำริให้ทำเบี้ยทองแดงจากประเทศอังกฤษมาเป็นตัวอย่าง 3 ชนิด ในปีจุลศักราช 1197 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2378 เมื่อทอดพระเนตรแล้วไม่โปรดในลายตราจึงไม่ได้นำออกใช้ แต่ก็ทรงพระราชประสงค์ที่จะทำเหรียญรูปกลมแบนอย่างสากล แต่ยังไม่สำเร็จก็เปลี่ยนราชการซะก่อน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การค้าระหว่างไทยกับต่างประเทศก็ได้ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว พ่อค้าชาวต่างประเทศเข้ามาค้าขายมากขึ้น และได้นำเงินเหรียญของตนมาแลกกับเงินพดด้วงจากรัฐบาลไทย เพื่อนำไปซื้อสินค้าจากราษฎร แต่ด้วยเหตุที่เงินพดด้วงผลิตด้วยมือ จึงทำให้มีปริมาณไม่เพียงพอกับความต้องการ ส่งผลให้เกิดความไม่สะดวกและการค้าของประเทศเสียประโยชน์ พระองค์จึงมีพระราชดำริที่จะเปลี่ยนรูปเงินตราของไทยจากเงินพดด้วงเป็นเงินเหรียญ ในปีพุทธศักราช 2400 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้คณะทูตไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียที่ประเทศอังกฤษ สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียได้จัดส่งเครื่องทำเหรียญเงินขนาดเล็กเข้ามาถวายเป็นราชบรรณาการ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้จัดทำเหรียญกษาปณ์จากเครื่องจักรขึ้นเป็นครั้งแรก เรียกกันว่าเหรียญเงินบรรณาการ ในขณะเดียวกัน คณะทูตก็ได้สั่งซื้อเครื่องจักรทำเงินจากบริษัทเทเลอร์ เข้ามาในปลายปีพุทธศักราช 2401 พระองค์จึงโปรดเกล้าให้สร้างโรงงานผลิตเหรียญกษาปณ์ขึ้นที่หน้าพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง พระราชทานนามว่าโรงกระสาบสิทธิการ ในสมัยนี้จึงถือว่ามีการใช้เหรียญกษาปณ์แบบสากลนิยมขึ้นเป็นครั้งแรก ต่อมาแม้ได้ประกาศให้ใช้เงินตราแบบเหรียญแล้ว ก็ยังโปรดเกล้าให้ใช้เงินพดด้วงอยู่เพียงแต่ไม่มีการผลิตเพิ่มเติมจนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากที่มีการนำธนบัตรออกใช้แล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ออกประกาศให้เลิกใช้เงินพดด้วงทุกชนิด ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2447 เป็นต้นมา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปรับปรุงมาตราเงินตราไทยที่ใช้อยู่ในขณะนั้นคือ ชั่ง ตำลึง บาท สลึง เฟื้อง เป็นระบบโดยใช้หน่วยเป็นบาทและสตางค์แทน คือ 100 สตางค์เป็น 1 บาท ตั้งแต่พุทธศักราช 2444 อันเป็นมาตราเงินตราไทยมาจนถึงปัจจุบัน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำพระบรมรูปของพระองค์ประทับลงบนเหรียญ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการนำพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทย ประทับลงบนเหรียญกษาปณ์ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ถึง 8 เป็นช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ อันเป็นผลมาจากสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 นอกจากนั้นยังเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งสำคัญของประเทศไทย สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เงินตราที่ใช้ในช่วงต้นรัชกาลยังคงเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาจึงทรงให้กรมกระสาบสิทธิการผลิตเหรียญกษาปณ์ชนิดเงินราคา 1 บาท ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการผลิตเหรียญประจำรัชกาลออกใช้ เป็นเหรียญกษาปณ์เงินพระบรมรูป ชนิดราคา 50 สตางค์และ 25 สตางค์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ได้มีการผลิตเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์ 25 สตางค์ 10 สตางค์และ 5 สตางค์ออกใช้หมุนเวียนในรัชกาล 2 รุ่น รุ่นแรกมีพระบรมรูปขณะทรงพระเยาว์ประทับด้านหน้า ส่วนด้านหลังเป็นพระครุฑผ้า รุ่นที่ 2 มีลักษณะด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกับรุ่นแรก แต่พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เปลี่ยนเป็นพระบรมรูปเมื่อครั้งเจริญพระชนมพรรษาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ได้มีการผลิตเหรียญกษาปณ์เริ่มจากเหรียญทองแดงและเหรียญดีบุกตราพระบรมรูปตราแผ่นดิน ในพุทธศักราช 2493 ผลิตเหรียญราคา 5 บาทขึ้นเป็นครั้งแรก และในปีพุทธศักราช 2515 ก็ได้ผลิตเหรียญราคา 10 บาทขึ้น และในปีพุทธศักราช 2531 ได้มีการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนและเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก รวมทั้งมีการพัฒนาจัดทำเหรียญที่ระลึกต่อเนื่องมาจนกระทั่งปัจจุบันคือ 1. เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนกันอยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวัน มี 9 ชนิดราคานะคะ คือ 10 บาท 5 บาท 2 บาท 1 บาท 50 สตางค์ 25 สตางค์ 10 สตางค์ 5 สตางค์ และ 1 สตางค์ แต่ที่ใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมี 6 ชนิดค่ะ คือ 10 บาท 5 บาท 2 บาท 1 บาท 50 สตางค์ และ 25 สตางค์ ส่วนเหรียญชนิดราคา 10 สตางค์ 5 สตางค์ และ 1 สตางค์ มีใช้ในทางบัญชีเท่านั้น 2. เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ผลิตออกใช้ในวโรกาสและโอกาสสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันคือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หรือเหตุการณ์ระหว่างประเทศ โดยจัดทำ2ประเภทคือ ขัดเงาและไม่ขัดเงา ข้อแตกต่างระหว่างเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนและเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกก็คือการวางลวดลายด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะคะ โดยเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนจะวางลวดลายแบบ American Turning ซึ่งจะต้องพลิกดูลวดลายด้านหลังในแนวดิ่ง สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกได้จัดวางลวดลายแบบ European Turning ซึ่งจะต้องพลิกในแนวนอนเพื่อดูลวดลายด้านหลังนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เหรียญที่ระลึก เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเนื่องในวโรกาสและโอกาสสำคัญต่างๆ ซึ่งมีความแตกต่างจากเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ตรงที่จะไม่มีราคาหน้าเหรียญ เนื่องจากไม่ใช่เงินตราจึงไม่สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย สำหรับผู้ชมที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญผ่านงานจัดแสดงที่มีการประยุกต์กับเทคโนโลยี ก็ต้องมาที่พิพิธภัณฑ์เหรียญเลยค่ะ เพราะจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์เหรียญอยู่ที่การนำเทคโนโลยีแอนิเมชัน 4D ที่ตื่นตาตื่นใจมาฉายบนผนังถ้ำแบบ 360 องศา ซึ่งผู้ชมจะได้รับอรรถรสของหนังไปพร้อมกับประสาทสัมผัสทั้งตาดู หูฟัง พื้นสั่นสะเทือนและกลิ่น ซึ่งจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้เข้าชมอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีการออกแบบพื้นที่ภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์เหรียญแบบ Universal Design เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการหรือเด็ก พร้อมจัดทำอักษรเบรลเพื่อบรรยายรายละเอียดของส่วนจัดแสดงให้แก่ผู้พิการทางสายตา และอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ โดยการจัดทำบรรยายเสียงข้อมูล 7 ภาษาได้แก่ ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน และภาษาฝรั่งเศส
ครับอาคารพิพิธภัณฑ์เหรียญแห่งนี้นะครับเดิมก็เป็นสำนักบริหารเงินตราเก่านะครับแล้วเมื่อสำนักบริหารเงินตราตรงนี้ครับย้ายไปอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งนะครับพร้อมกับโรงกษาปณ์ นะครับก็ทางกรมธนารักษ์ก็จะได้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์เหรียญขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแหล่งความรู้นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะครับของในย่านนี้นั่นเองนะครับ ครับชนชาติแรกที่มีการใช้เงินตราในรูปแบบของเหรียญโลหะเนี่ยก็คือ อาณาจักรลิเดียนะครับหรือชนชาวลิเดียนนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของประเทศตุรกีนะครับโดยที่เขาจะมีการตอกประทับตาลงบนก้อนโลหะนะครับเพื่อใช้เป็นสื่อการในการแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็นเงินตรานั่นเองเป็นชนชาติแรกของโลกนะครับเมื่อประมาณ 2,600-2,500 ปีที่ผ่านมานะครับโดยที่เราเข้ามาในจุดแรกนะครับเราก็จะเจอในจุดส่วนของกิจกรรม Interactive Wall นะครับตรงด้านนี้ทุกท่านก็สามารถนำแผ่นพับของทางพิพิธภัณฑ์นะครับนำมาทาบลงบนเหรียญต่างๆนะครับบน Interactive Wall ของเรานะครับมันก็จะปรากฏภาพแอนิเมชันบอกเล่าความเป็นมาของเหรียญขึ้นมานะครับจากนั้นแล้วเราจะได้ไปพบกับในส่วนของนิทรรศการถาวรกันนะครับก็คือจะเป็นการจัดแสดง เรื่องราวจุดกำเนิดของเงินตรานะครับในรูปแบบของภาพยนตร์4มิติ นะครับรวมถึงมีการจัดแสดงสื่อการในการแลกเปลี่ยนจากภูมิภาคต่างๆทั่วโลกเลยครับพิพิธภัณฑ์เหรียญตอนนี้นะครับก็เปิดทำการทุกวันนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ โดยที่รอบเข้าชมนะครับจะปิดรอบประมาณ 5 โมงเย็นเป็นรอบสุดท้าย นะครับ
สำหรับที่พิพิธภัณฑ์เหรียญนี้ได้จัดตั้งขึ้นเนื่องจากกรมธนารักษ์ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของเหรียญกษาปณ์ไทย ในฐานะที่เป็นเงินตราหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ และยังเปรียบเสมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าถึงชีวิต สังคม เศรษฐกิจ ศิลปวัฒนธรรมไทย ดังนั้นกรมธนารักษ์จึงได้มีนโยบายในการปรับเปลี่ยนอาคารสำนักบริหารเงินตรา ซึ่งเดิมใช้เป็นอาคารสำนักงาน รวมทั้งให้บริการแก่ประชาชนในการจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึก มาเป็นพิพิธภัณฑ์เหรียญเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ล้ำค่าของแผ่นดิน โดยพิพิธภัณฑ์เหรียญตั้งอยู่บนถนนจักรพงษ์แขวงชนะสงครามเขตพระนคร ภายในอาคารแบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็น 3 ชั้น ชั้นที่ 1 พร้อมให้ผู้ชมสามารถเยี่ยมชมได้ ส่วนชั้นที่ 2 และที่ 3 ซึ่งจะประกอบไปด้วยโซนจัดแสดงต่างๆ รวมถึงมีห้องสมุดและกิจกรรม ขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของการก่อสร้าง ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าชมในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2557 ค่ะ นอกจากนี้ทางพิพิธภัณฑ์เหรียญยังจัดให้มีห้องสมุด ซึ่งรวบรวมหนังสือเกี่ยวกับเหรียญจากทั่วโลกในทุกแง่ทุกมุมสำหรับผู้ชมที่สนใจสามารถใช้บริการได้ตามวันและเวลาที่เปิดทำการ และ Museum Shop ซึ่งภายในห้องจำหน่ายสินค้าที่ระลึก ผู้เข้าชมสามารถเลือกซื้อสินค้าได้หลากหลายช่องทาง เช่น จุดจำหน่ายผลิตเหรียญอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นแบบทัชสกรีน และเคาน์เตอร์ที่มีสินค้าที่ระลึกรวบรวมไว้อย่างมากมาย โดยทางพิพิธภัณฑ์เหรียญได้เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา แบ่งเป็นรอบทุกๆ 20 นาที โดยรอบแรกเวลา 10 นาฬิกาและรอบเข้าชมสุดท้ายเวลา 17 นาฬิกาค่ะ หากใครที่มีโอกาสก็ลองมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านการเรียนรู้เรื่องราวของเหรียญกันได้ที่พิพิธภัณฑ์เหรียญนะคะสำหรับวันนี้รายการก็หมดเวลาแล้ว ก่อนจากกันไป เราไปพบกับช่วงสุขสร้างได้บายบีมกันก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพุธหน้ากับรายการ I Love History สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ